สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Monitor SSL ตัว https ของเว็บกันนะครับ ว่าจะหมดอายุเมื่อไหร่ เราสามารถดูได้จากหน้าเว็บของเรานะครับ อย่างเช่นผมขอดูของ google dot com เราก็กดเข้าไปที่ตัวกุญแจนะครับ ดูที่การเชื่อมต่อความปลอดภัย ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ดูใบรับรอง ก็จะเห็นว่า cert เนี่ยถูกสร้างมาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็จะหมดอายุวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า cert ตัวเนี้ยหมดอายุ เราก็จะเข้าหน้าหน้าเว็บของเราไม่ได้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็แล้วแต่ site ของของท่านแต่ละคน สมมุติว่าท่านมีเว็บไซต์ แล้วท่านเอา SSL เนี่ยเข้าไปปักอยู่ แล้วคราวนี้ cert หมดอายุ อ่า กว่าจะรู้ตัวก็คือ user เนี่ยเข้ามาแจ้งเราแล้วว่าหน้าเว็บเราเข้าไม่ได้ แล้วก็ต้องเสียเวลา ไปทำการ renew cert แล้วเพื่อมาใส่ใหม่ โอเค ถ้าเกิดว่าเรา cert เราใกล้หมดเนี่ย เราหาตัว monitor ดีกว่า ครับผม ในที่นี้ผมก็ใช้ตัว Zabbix นี่แหละ อ่าฮะ เดี๋ยวผมอธิบายการทำงานของมันก่อน ที่ผมก็จะตั้งตัว Zabbix Server ขึ้นมานะครับ โดยใช้ ไอ พี เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองสามแปด โอเค แล้วผมก็สร้าง โอ เอส ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เรียกมันว่า probe สักตัวหนึ่ง อ่า เป็น เป็น centos อ่า ผมลงเป็น centos ที่เป็นเวอร์ชันเก้า ครับผม แล้วก็ set ไอ พี เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองสามหก โอเค การติดตั้งเนี้ย ผมก็จะต้องติดตั้งตัว Zabbix Agent ลงไปในนี้ด้วย ก็คือตัว Zabbix Agent สอง นะครับ ติดตั้งเข้าไป probe ตัวนี้ การทำงานก็เราจะ monitor สมมติว่าเราจะ monitor cert สมมติ cert ของท่านนะครับ ก็อาจจะเป็น https อ่า เป็น yy dot com หรือว่านะฮะ อาจจะมองเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ก็ได้นะครับ ก็ probe ตัวนี้ก็จะวิ่งไปหาตัว monitor อ่ะ ขอโทษทีครับ ตัว probe เนี่ยก็จะวิ่งไปหาตัว ตัว site ที่เราจะ monitor ตัว เอส เอส แอล นะครับ โอเค ตัว Zabbix Server เนี่ยก็จะวิ่งมาหาเก็บข้อมูลมาที่ตัว Agent นะครับ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตั้งตัว centos เก้า ก่อน ตอนนี้ผมมาติดตั้ง centos เก้า เนี่ยเรียบร้อยแล้ว โอเค ก็จะเห็นว่าผมติดตั้ง CentOS เก้า ต่อมาผมต้องลง Zabbix Agent สอง ใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้าเว็บ Zabbix เลย zabbix dot com กดไปที่ดาวน์โหลดนะฮะ ผมก็มาเลือกผมเป็น CentOS เวอร์ชันเก้า เราก็มาติดตั้ง repository ก่อนนะครับ ก็ copy คำสั่งนี้ไปติดตั้งได้เลย สร้าง repository ก่อน โอเค ก็คือจะ add repo เข้ามาหาที่เครื่องเราเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ใช้คำสั่งติดตั้ง Zabbix Agent สอง นะครับ Agent สอง โอเค เรากด Y ยอมรับ โอเค จากนั้นให้เรา config Zabbix Agent สอง config นะครับ เราจะไปที่ตัว server ครับผม เลื่อนลงมา อ่า ตรง server ตรงเนี้ย เราก็เป็นการ config ให้ ไอ พี ของตัว Zabbix Server เนี่ยเข้ามาเก็บข้อมูลที่เครื่อง probe แล้วก็คือตัว Agent สอง นะครับ แล้วก็ใส่ ไอ พี ของตัว Zabbix Server เรา จุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองสามแปด ครับผม จากนั้นก็แก้อีกบรรทัดหนึ่งก็คือตัว host name host name นี้ให้เราใส่เป็น ไอ พี ของเครื่องตัว probe ตัวนี้นะครับ สองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองสามหก โอเค แล้วเราก็เซฟออกมา หลังจากนั้นเราก็ enable service นี้ขึ้นมานะครับ เพื่อว่าเวลาเครื่อง restart เนี่ย service ตัวนี้ก็จะ start ขึ้นมาด้วย Zabbix Agent สอง โอเค เรามาดู status ก่อนนะครับ Agent สอง โอเค Active อ่ะ แสดงว่าใช้งานได้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับ กดมาที่ตัว configuration เลือกมาที่ host ครับ กดเลือกไปที่ create host นะครับ อ่า เราอยากจะ monitor อะไร ผม monitor Google นะครับ เราก็เลือก monitor google dot com แล้วก็เลือก template เราพิมพ์คำว่าเว็บ มันจะมี template ที่ชื่อว่า website certificate by Zabbix Agent สอง เลือกเลย กลุ่ม อ่า ผมก็ใช้กลุ่มเดิมนะครับ training กด interface เราก็เลือก interface เป็น agent นะครับ แล้วก็ใส่ ไอ พี ตัว probe เราเข้าไป สองสามหก โอเค เสร็จแล้วให้เรากดมาที่ตัว macro นะครับ กด inherit and host macro เราก็กด change ตรงนี้นะครับ ตัว ดี เอ็น เอส name เนี่ยกด change แล้วก็พิมพ์ได้เลย google dot com ตรงนี้จะเป็นตัวที่บอกว่า Certificate expire เนี่ย ก่อนที่มันจะ expire เนี่ยกี่วัน ให้ให้ให้แจ้งเตือนนะครับ โดย default จะตั้งอยู่ที่ เจ็ด วันนะครับ แต่ผมขอตั้ง เจ็ด วันไปก่อน ดูว่ามีค่ามาหรือเปล่า เรากด add ไป เราก็จะได้ตัว google dot com นะครับ โอเค เราสามารถสร้างเพิ่มเติมได้นะครับ อย่างเช่นเราอยากจะ monitor ตัวพันทิป สมมติเว็บพันทิปนะครับ พันทิป dot com อ่า template ก็คือเว็บ โอเค ผมอยู่ในกลุ่มเดิมนะครับ interface ก็ เก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองสามหก ก็ตัว probe เหมือนเดิม กด macro กด inherit เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ change ตรงนี้นะครับ พันทิป dot com โอเค เห็นไหมครับ เราสร้างเครื่องมาเครื่องเดียว เราใช้ Monitor ตัว สอง เว็บไซต์ได้เลย เราก็สมมติท่านมีเว็บไซต์อะไรก็ใส่ ยู อาร์ แอล ของท่านไปได้เลยนะครับ โอเค มันจะ Monitor ทุกๆ สิบห้า นาทีนะครับ แต่เราเนี่ยให้มัน execute ก่อน แล้วก็ไม่อยากรอเราสามารถกด execute now ได้เลยของพันของพันทิปก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็กด execute now จากนั้นถ้าเกิดว่าเรา monitor ได้แล้วเนี่ย Zabbix Agent เนี่ยจะกลายเป็นสีเขียวนะครับ โอเค เรากดมาที่ monitoring นะครับ ไปดู data ก็คือกดไปดูกดไปดูที่ตัว latest data นะครับ เพื่อจะดูข้อมูล เราก็ search host อ่า เราดูของพันทิปนะครับ กดพันทิป dot com ก็จะเห็นนะครับว่ามีอะไรบ้างเต็มไปหมดเลย โอเค ก็เนี่ยครับ ก็จะมี expire expire วันที่ สิบสอง เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม เอ้ย สองพันยี่สิบสาม นะครับ จริงไหม เราเข้าไปที่พันทิป dot com นะครับ โอเค กดรูปกุญแจนะครับ ความปลอดภัย ดูข้อมูลเพิ่มเติม ดูใบรับรอง โอเค จะเห็นว่าจะหมดวันพุธที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันสอง สองศูนย์สาม สองศูนย์สองสาม อ่า เห็นไหมครับว่ามันไม่ตรงกัน อ่า ในนี้จะหมดวันที่ สิบสอง แต่ใบรับรองบอกหมดวันที่ สิบเอ็ด ครับ ก็คือที่หน้าใบรับรองอ่ะมันจะเป็น จี ที เอ็ม จี เอ็ม ที บวกศูนย์ ของไทยเราก็จะเป็นบวกเจ็ดใช่ไหมครับ ก็เป็น ยี่สิบสาม ห้าเก้าห้าเก้า พอบวกมาอีกเจ็ดเนี่ย ก็จะกลายเป็นวันที่ สิบสอง ตอน หกโมงห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า นะครับ โอเค คราวนี้เรา Monitor ตัวเจ็ด อ่า เรา config ไว้ว่า ถ้าเกิดก่อนหมดอายุ เจ็ด วันจะให้แจ้งเตือนมานะครับ คราวนี้ผมบอกว่า ผมอยากจะบังคับว่าสักทดสอบเป็น หนึ่งร้อย วันนะครับ โอเค แล้วก็กดไปที่ Inherit นะครับ กด Change เปลี่ยนจาก เจ็ด เป็น หนึ่งร้อย เพื่อทดสอบดูนะครับว่า ถ้าเกิดว่ามัน cert เนี่ยอีกหนึ่งร้อยวันจะหมดอายุหรือเปล่า เราก็กดมาที่โค้ดนะครับ แล้วก็กดมาที่ตัวมาโคร กดมาที่ Inherit แล้วก็เปลี่ยนจาก เจ็ด เป็น หนึ่งร้อย เท่ากับว่าอันนี้จะเป็นจำนวน หนึ่งร้อย วัน ถ้าเกิดว่า cert หมดอายุภายใน หนึ่งร้อย วันเนี่ย มันก็จะ alarm มาที่หน้าแดชบอร์ด เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค อาจจะรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีรอบตัว Monitor อยู่ ถ้าเกิดว่าเราเซตไว้ว่าเป็น หนึ่งร้อย วันเนี่ย มันก็จะมี alarm เกิดขึ้นมาว่า Sir เอส เอส แอล Certificate Expire soon อ่า ก็กำลังจะหมดอายุแล้วนะ ภายใน หนึ่งร้อย วัน ครับ โอเค นี่ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งนะ แล้วก็วิธีการเซตนะครับ ปกติเนี่ย ผมก็จะเซตอยู่ที่สัก สิบห้า วันไม่มากไม่น้อยเกินไป ครับ ก็ให้มันแจ้งเตือนว่าสัก สิบห้า วัน ก่อนที่จะหมดอายุ เผื่อจะติดธุระอะไรสักสองอาทิตย์เนี่ยครับ โอเค เราสามารถสร้างเป็นกลุ่ม ตอนนี้อยู่ในกลุ่ม Training นะครับ เราสามารถกดคลิกข้างหน้าเพื่อสร้างกลุ่มสำหรับตัว เอส เอส แอล ได้เลย ก็กด checkbox สองอันนะครับ กด Mark Update แล้วก็เลือกมาที่ Host Group กด Add นะครับ ผมบอกว่า Monitor อ่า เอส เอส แอล นะครับ โอเค ก็กดอัปเดต สอง เครื่องนี้ สอง host นี้ก็จะไปอยู่ในกลุ่มของ Monitor เอส เอส แอล นะครับ จะสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ ก็จะสะดวกดี โอเค งั้นวันนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ